ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีค่ะ พบกับ ทันโลก EXPRESS ค่ะ อังคารที่ 1 เมษายนนะคะ ดิฉันจอยชื่นจิตเช่นเคยค่ะ เรายังคงเกาะติดนะคะ ความคืบหน้าหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.7 ที่เมียนมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา ระบบสาธารณสุขได้รับความเสียหายมากพอสมควรนะคะ แล้วก็จำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ก็เกินกว่าที่กำลังแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลจะสามารถรองรับได้ อีกทั้งเนี่ยองค์การอนามัยโลกล่าสุดนี้ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงที่จะเกิดโรคระบาดด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะที่เมืองมัณฑะเลย์นะคะ ซึ่งเมืองนี้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวอยู่ใกล้ๆกับศูนย์กลางแผ่นดินไหว ตอนนี้เราเห็นภาพของประชาชนที่ยังคงต้องมาอาศัยอยู่กลางแจ้งเพื่อความปลอดภัยของพวกเขานะคะ แล้วก็มีรายงานว่าในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมายังคงมี after shock ด้วยค่ะ สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศหรือว่า IFRC เปิดเผยนะคะว่าประชาชนที่เมืองมัณฑะเลย์ซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหว ยังต้องใช้พื้นที่ริมถนนเป็นสถานที่พักพิงแบบนี้ค่ะ เนื่องจากยังสามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจาก after shock เป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือเรื่องของอากาศที่ร้อนจัด การเข้าถึงน้ำดื่มอาหาร และสถานที่ในร่มยังมีจำนวนจำกัดนะคะ เมื่อวานนี้รัฐบาลทหารเมียนมาได้รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวจำนวน 2,056 ศพ ซึ่งที่มัณฑะเลย์แค่เมืองเดียวค่ะ พบผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า 800 ศพ โดยในช่วงเวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวมีรายงานนะคะว่าเกิดเพลิงไหม้ใหญ่ที่หลายจุดด้วย แรงสั่นสะเทือนยังทำให้วัดแห่งหนึ่งพังถล่มลงมาในระหว่างที่พระสงฆ์ประมาณ 200 รูปกำลังทำการสอบ โดยหน่วยงานดับเพลิงเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์นะคะว่าสามารถช่วยชีวิตพระสงฆ์ออกมาได้แล้ว 55 รูป ส่วนที่เหลืออีก 150 รูป ก็ยังจะต้องเดินหน้าค้นหากันต่อไปค่ะ ด้านเครือข่ายมุสลิมเมียนมานะคะเปิดเผยว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ส่งผลทำให้มัสยิดเก่าแก่เกือบ 50 แห่งพังถล่มในภูมิภาคมัณฑะเลย์และภูมิภาคสกาย และคาดว่ามีผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวมุสลิมประมาณ 500-700 คน นอกจากนี้ค่ะยังพบว่าผู้เสียชีวิตที่มีเป็นจำนวนมากในมัณฑะเลย์ทำให้สถานฌาปนกิจในพื้นที่ไม่สามารถรองรับได้นั่นทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตต้องใช้วิธีการเผาศพรวมกันหรือว่าต้องเผาศพกลางแจ้งนะคะ ดร.มาร์กาเร็ต แฮร์ริสโฆษก
Our Shifa means ripping the heart out of the health system.
องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO
It
ออกมาระบุค่ะว่าแผ่นดินไหวทำให้โรงพยาบาลหลาย ๆ แห่งในเมียนมาได้รับความเสียหาย มีอย่างน้อย 3 แห่งค่ะที่พังถล่ม ส่วนอีก 22 แห่งได้รับความเสียหายในบางส่วน และปฏิบัติงานได้ไม่เต็มที่ ส่วนโรงพยาบาลที่ยังใช้งานได้ตอนนี้ก็ต้องดูแลคนป่วยจำนวนมาก เกินขีดความสามารถ อีกทั้งสถานการณ์ในขณะนี้ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคระบาด เช่น อหิวาตกโรค ซึ่งที่ภูมิภาคสกาย เริ่มมีกลิ่นศพผู้เสียชีวิตลอยคละคลุ้งไปตามกระแสลมนะคะ ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการส่งความช่วยเหลือจากนานาชาติเมื่อวานนี้โฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐแทมมี่บรูซเปิดเผยค่ะว่า ทีมผู้เชี่ยวชาญด้านภารกิจเพื่อมนุษยธรรมของสหรัฐ
In addition, as announced over the weekend,
กำลังเดิน ทางไปที่เมียนมาเพื่อประเมิน ความจำเป็นเร่ง
the United States will provide up to 2
ด่วนทั้ง การจัดสถานที่พักพิงฉุกเฉิน การรักษาพยาบาล แล้วก็การเข้าถึงน้ำสะอาด โดยเงินบริจาคจำนวน 2 ล้านดอลลาร์หรือว่า 68 ล้านบาทจากสหรัฐจะถูกส่งให้กับองค์กรที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในเขตภัยพิบัตินะคะ ขณะเดียวกันค่ะบรูซยังปฏิเสธกระแสวิจารณ์เกี่ยวกับความล่าช้าในการส่งความช่วยเหลือจากสหรัฐ คือถ้าเทียบกับรัสเซีย จีน แล้วก็อินเดีย ทีมค้นหาเขาไปถึงเมียนมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะคะ แต่ว่าบรูซก็ย้ำว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันออกไป และไม่มีความเกี่ยวข้องกับการตัดงบประมาณของสำนักงานให้ความช่วยเหลือต่างประเทศหรือว่า USAID ค่ะ สลับไปที่ฝรั่งเศสมีข่าวใหญ่นะคะ เพราะว่าศาลที่นั่นตัดสินให้มารินเลอเปนค่ะ ผู้นำพรรคขวาจัดของฝรั่งเศส ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีนะคะ หลังจากที่มีความผิดยักยอกเงินกองทุนสหภาพยุโรป ซึ่งแน่นอนว่าคำพิพากษานี้จะทำให้เธอไม่สามารถที่จะเข้าร่วมลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ซึ่งจะมีขึ้นในอีก 2 ปีข้างหน้าได้ ขณะเดียวกันผู้สนับสนุนของเธอมองว่านี่คือเกมการเมืองวิธีการหนึ่งนะคะ โดยศาลฝรั่งเศสค่ะ มีคำพิพากษานะคะ ตัดสินให้ จำคุกมารินเลอเปนผู้นำสมาชิกรัฐสภาของพรรค National Rally หรือว่า RN ของฝรั่งเศสเป็นเวลา 4 ปี พร้อมทั้งห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีในทันที พร้อมกับปรับเงินอีก 100,000 ยูโร หรือว่าเกือบ 3,700,000 บาท ฐานยักยอกเงินกองทุนสหภาพยุโรปซึ่งโทษจำคุก 2 ปีจะเป็นการกักบริเวณที่บ้านนะคะ ส่วนอีก 2 ปีรอลงอาญาค่ะ การพิจารณาคดีนี้เริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้ว หลังจากทางการฝรั่งเศสดำเนินการสืบสวนมานานนับ 10 ปี โดยเลอเปนกับจำเลยคนอื่นๆ อีก 24 คนจากพรรค National Rally หรือว่า RN ของเธอ ถูกกล่าวหานะคะว่าใช้เงินมากกว่า 3 ล้านยูโร หรือว่า 110 ล้านบาทจากกองทุนรัฐสภายุโรปแบบไม่ถูกต้อง เพื่อนำไปจ่ายเจ้าหน้าที่ของพรรคระหว่างปี 2004 ถึง 2016 ซึ่งละเมิดข้อบังคับของสหภาพยุโรป ซึ่งเลอเปนให้สัมภาษณ์กับทาง
Fait là, c'est qu'elle dit:
TF1 สถานี โทรทัศน์ฝรั่งเศสนะคะว่าคำตัดสิน
je vais vous rendre inéligible
ของศาลเป็นการ
tout de suite
ละเมิด หลักนิติธรรม
et je le fais précisément pour vous empêcher de pouvoir être élue présidente de la République.
แล้วก็มีแรงจูงใจ ทางการเมือง โดยมีเป้าหมายเพื่อไม่ให้เธอ เข้า ร่วมการชิงตำแหน่งผู้นำฝรั่งเศส
Si ça n'est pas une décision politique, je Il y a des millions de Français qui sont indignés,
พร้อมทั้ง เตือนว่า ผู้สนับสนุนหลายล้านคนของเธอจะรู้สึกไม่
mais indignés
พอใจอย่างแน่นอน
à un point inimaginable en voyant que
ค่ะ ด้านทีมกฎหมายของเลอเปนก็ยืนยันว่าจะยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำตัดสินของศาลนะคะ แต่ว่าเธอจะยังถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองในระหว่างกระบวนการ และอาจจะไม่ทันการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2027 ด้วย เพราะว่าการอุทธรณ์ในฝรั่งเศสมักจะใช้เวลานานหลายปีกว่าจะได้ข้อสรุป แล้วก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าศาลจะตัดสินที่เป็นประโยชน์กับเธอ ขณะที่จอร์แดน บาเดล่าประธานพรรค National Rally ออกมาวิจารณ์ค่ะว่าคำตัดสินของศาลฝรั่งเศสเป็นเรื่องไม่ยุติธรรม และทำลายระบอบประชาธิปไตยของฝรั่งเศส พร้อมทั้งเรียกร้องผู้สนับสนุนของพรรคให้ไปชุมนุมกันอย่างสงบเพื่อแสดงออก แล้วก็ร่วมกันรณรงค์สนับสนุนเลอเปนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ สำหรับตัวของเลอเปนนะคะ เธอเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสครั้งต่อไป จากการชูนโยบายต่อต้านผู้อพยพ ถึงแม้ว่าคู่แข่งจะโจมตีว่านโยบายแบบนี้เนี่ยเป็นการเหยียดผิว เป็นการเลือกปฏิบัติต่อชาวต่างชาติและต่อต้านอิสลาม ซึ่งถ้าเธอถูกตัดสิทธิ์ การดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็คาดว่าพรรค National Rally จะเลือกบาเดล่าซึ่งปัจจุบันนี้อายุ 29 ปี ลงแข่งขันชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีแทนค่ะ มีรายงานจากสื่อสหรัฐนะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐจะเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งถ้าแผนการนี้เกิดขึ้นจริงนะคะนี่จะเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 2 นะคะ สื่อสหรัฐตอนนี้ต่างรายงานนะคะว่าทรัมป์มีแผนที่จะเยือนซาอุดิอาระเบียในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม อย่างที่บอกว่านี่จะเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกของเขาในขณะที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 2 รายงานระบุค่ะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและซาอุดิอาระเบียได้หารือกันเกี่ยวกับแผนการเดินทางของประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึง การพบปะหารือกันนอกรอบการประชุมวิกฤตยูเครนซึ่งจัดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งปัจจุบันนี้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางแล้ว หนึ่งในเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเปิดเผยนะคะว่าประเด็นในการหารือจะเน้นไปที่การส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศในอ่าวอาหรับแล้วก็ยุติความขัดแย้งในตะวันออกกลางซึ่งทรัมป์เคยเลือกซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศแรกในการเยือนต่างประเทศสมัยที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยแรกเช่นเดียวกัน ส่วนก่อนหน้านี้เดือนมีนาคมค่ะคณะผู้แทนจากสหรัฐก็เพิ่งจะจัดการเจรจาระดับเทคนิคแบบแยกกับคณะผู้แทนจากยูเครนและรัสเซียที่กรุงริยาดของซาอุดิอาระเบียเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลง หยุดยิงในสงครามยูเครนค่ะ เราสลับไปดูความคืบหน้าสงครามกลางเมืองที่ซูดานกันหน่อยนะคะก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าทางกองทัพเนี่ยสามารถที่จะเข้าควบคุมพื้นที่ที่กรุงคาทูมเมืองหลวงได้ซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณสำคัญนะคะของสงครามที่ดำเนินมาร่วมเกือบจะ2ปีแล้วแต่ว่าทางกองกำลัง RSF ผู้นำของกลุ่มนี้เขายืนยันนะคะบอกว่าสงครามกับรัฐบาลซูดานตอนนี้ยังไม่จบแล้วก็เผยว่าจะกลับไปยึดกรุงคาทูมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถอนกำลังออกมาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซูดานณตอนนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาโมฮัมเหม็ดฮัมดันดากาโลผู้บัญชาการกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วหรือว่า RSF บอกว่าสงครามระหว่าง RSF กับกองทัพซูดานยังไม่สิ้นสุดและกองทัพของเขาจะเดินทางกลับไปที่กรุงคาทูมอีกครั้งหนึ่งนี่คือความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดของดากาโลนับตั้งแต่กองทัพซูดานขับไล่กองกำลัง RSF ออกจากพื้นที่ส่วนใหญ่ในกรุงคาทูมได้สำเร็จเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะท่ามกลางสงครามอันเลวร้ายนะคะที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลาประมาณ2ปีในซูดาน โดยดากาโลหรือว่านายพลเฮเมติเผยข้อความเสียงในแอปพลิเคชัน Telegram ค่ะว่ากองกำลังของเขาได้เคลื่อนตัวออกจากกรุงคาทูมเพื่อไปเสริมกำลังแล้วก็จะกลับเข้ามาที่เมืองหลวงแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างแข็งแกร่งทรงพลังและชนะฝ่ายรัฐบาลให้ได้มากกว่าเดิม โดยเมื่อวันเสาร์นะคะ RSF เพิ่งจะเข้ายึดครองตลาดสำคัญแห่งหนึ่งในเมืองออมดูมานได้สำเร็จซึ่งที่ออมดูมานตอนนี้เป็นที่ตั้งของฐานทัพใหญ่ของ RSF ถึง 2 แห่งและดูเหมือนว่า RSF มุ่งมั่นที่จะยึดครองพื้นที่เมืองหลวงทั้งหมดอย่างคาทูม ออดูมันรวมไปถึงเมืองบารีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะนายพลอับเดลฟัตตาอัลบูฮานผู้บัญชาการกองทัพซูดาน ประกาศว่าจะไม่มีการเจรจากับ RSF อีกต่อไป แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะปราบปรามกลุ่มดังกล่าวให้ได้ ดังนั้นสถานการณ์ที่ซูดานเดี๋ยวติดตามกันดูนะคะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงง่ายๆค่ะ
وأقول لهم بصوت الشعب النازح والمهجر.
พักตัวนี้กันครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าสลับไปดูมุมเศรษฐกิจของจีนกันหน่อย รัฐบาลเนี่ยเตรียมที่จะอัดฉีดเงินมากกว่า 2 ล้านล้านบาทนะคะ ให้กับแบงก์ใหญ่ 4 แบงก์ที่นั่น เพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของประเทศ เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
โต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัย ทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
คนส่วนใหญ่ฟันธงแล้วไปให้เหตุผลที่เป็นปัจจัยทางการเมืองอะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ถ้าไม่รับนะกกตยิ่งเหนื่อยนะ
กับเสถียรวิริยพันธ์พงษาเฟิร์นสุชาดาเสริมทัพความเข้มกับคนข่าวเบื้องหลังอย่างบุ๊กพุทธิชัดและล้วงลึกทุกความจริงไปกับคนข่าว PPTV เปิดโต๊ะข่าว 9:00 นทาง PPTV HD ช่อง 36
ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญคุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
คุยเรื่องจะตั้งรัฐบาลได้
แค่นั้นแหละบอกกันตรงๆ
มองให้ชัดทุกช็อตเปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
มินิมนต์พระมาเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรอกผมว่าเป็นคนปกติเป็นอย่างพี่เถียรก็ได้
ลับคมความคิดแบบเข้มข้นกับคนวงใน
ณวันนี้
เต็งเป็ดกันหมดแล้ว
คนละบริบท
อาการหนัก
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
โดนแน่
ทุกคนก็อยากเห็น
ที่ไหนเมื่อไหร่
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:15 น.ในคุยข้ามช็อต
เกาะติดทุกเหตุการณ์เจาะลึกทุกมุมโลกเราพร้อมย่อโลกทั้งใบส่งตรงทุกหน้าจอโดยจอยชื่นจิตในทันโลก EXPRESS ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้าและเสาร์อาทิตย์ 11 โมงตรง
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว
สมมติผมหยิบตังค์มา
ทันข่าวที่สำคัญกับเราชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง 36
จากนี้ต่อไปเนี่ยจะออกมาเป็น
ได้ทางกสม เข้มข้นทุกการเมืองร้อน ขยายให้ลึกทุกแง่มุม
อะไรกำลังจะเกิดขึ้น
ทันทุกประเด็นข่าวใหญ่ พบกับอาร์มพงศธรและออมพิญญดา ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเข้มข่าวเย็น
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้ง สะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสน เมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็น ปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำ6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
ทุกเช้าเราจะปลุกคุณด้วยข่าวที่คุณต้องรู้กับกระแตทิวาพร
เราจะทำให้คุณเข้าใจทุกสถานการณ์เล่าครบทุกมุมข่าว
และแท็กทีมมาร่วมเติมพลังให้คุณพร้อมรับวันใหม่กับเอดลยกิจ
เราจะสรุปแบบรวบรัดคัดเนื้อข่าวแบบเน้นๆ
รู้ทันทุกกระแสตั้งแต่เช้ากับคู่หูข่าวเอและกระแตแน่นอนในชอข่าวเช้านี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7 โมงเช้า ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่ม 15 นาที
ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เกาะติดทุกข่าวสาร กับทันข่าวสุดสัปดาห์
ที่จะออกมายอมรับ
ก็โอเคนะ
พร้อมให้คุณตามทันทุกเหตุการณ์รอบตัวเข้มข้นชัดเจนครบทุกข้อมูลข่าวที่คุณต้องรู้ พบกันทุกเช้าวันหยุดอัปเดตสถานการณ์แบบทันท่วงทีใน ทันข่าวสุดสัปดาห์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:30 น.ย้ำทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:30 น.เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญ
ช่วงนี้ดูมุมเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะรัฐบาลจีนค่ะเขาเตรียมอัดฉีดเงินถึง 5 แสนล้านหยวนนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2.4 ล้านล้านบาทให้กับสถาบันทางการเงินยักษ์ใหญ่ของประเทศ 4 แห่งด้วยกันนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินค่ะ โดย 4 ธนาคารที่ว่านี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย Bank of China ธนาคารเพื่อการออมทรัพย์ทางไปรษณีย์ธนาคารเพื่อธุรกิจการก่อสร้างแล้วก็ธนาคารเพื่อการสื่อสารทั้งหมดจะออกหุ้นเพิ่มเติมในตลาดหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่เพื่อระดมทุนเป็นวงเงิน 520,000 ล้านหยวนหรือว่าประมาณ 2.4 ล้านล้านบาทโดยกระทรวงการคลังของจีนจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในแผนเพิ่มทุนนี้ด้วยการเข้าไปซื้อหุ้นมูลค่ารวม 500,000 ล้านหยวนหรือว่า 2.3 ล้านล้านบาท โจกวานผู้จัดการทั่วไปแผนกสินทรัพย์และเสถียรภาพทางการเงินของ Bank of China ระบุนะคะว่าการเพิ่มเติมเงินทุนให้กับธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ของรัฐจะช่วยยกระดับความแข็งแกร่งป้องกันความเสี่ยงแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นในการสนับสนุนภาคเศรษฐกิจจริงและรับประกันเสถียรภาพทางการเงินค่ะ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายระลอกรวมไปถึงปรับลดดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเมื่อเดือนมีนาคม ฝ่ายนโยบายของรัฐบาลจีนเพิ่งจะประกาศแผนการระดมทุนขนาดใหญ่ให้กับทั้ง 4 ธนาคารเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจริงขณะที่ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา ธนาคารเหล่านี้กำลังเผชิญกับอัตรากำไรที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์การเติบโตของกำไรที่ชะลอตัวแล้วก็หนี้เสียที่เพิ่มขึ้นโดยอัตรากำไรดอกเบี้ยสุทธิของภาคธนาคารลดลงเหลือ 1.52% นะคะเมื่อสิ้นปี 2024 ซึ่งนี้ก็เป็นระดับที่ต่ำที่สุดเป็นสถิติใหม่ค่ะ ส่วนสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของเยอรมนีนะคะตอนนี้ยังถือว่ามีความน่ากังวลค่ะเพราะว่าเขามีการเปิดเผยตัวเลขของการจ้างงานออกมานะคะในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและพบว่าอยู่ในระดับที่อ่อนแอที่สุดในรอบ 20 ปี สำนักงานจัดหางานของรัฐบาลเยอรมนีค่ะรายงานเมื่อวันศุกร์นะคะว่า จำนวนผู้ว่างงานทั้งหมดในประเทศมีจำนวนอย่างน้อย 2,967,000 คน หรือเท่ากับ 6.3% ของผู้ทำงานทั้งหมดถึงแม้ว่า นี่จะเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นเพียง 0.1% จากเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าปกติแล้วช่วงมีนาคมของทุกปีเป็นช่วงเวลาที่การจ้างงานในเยอรมนีมีความคึกคักเป็นพิเศษ คาสเตนเบรสกี้นักเศรษฐศาสตร์จากธนาคาร ING บอกว่าตัวเลขเดือนมีนาคมถือว่าอ่อนแอที่สุดค่ะนับตั้งแต่เกิดวิกฤตทางการเงินโลกระหว่างปี 2007 ถึง 2009 ส่วนแผนการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมและบริการก็ยังคงลดลงนะคะโดยมาตรการลดต้นทุนที่อาจจะเกิดขึ้นในภาคยานยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมอื่นๆส่งผลทำให้อัตราการว่างงานสูงขึ้น ภาพรวมค่ะเศรษฐกิจของเยอรมนีหดตัวในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าเจอกับภาวะชะลอตัวของการ
Der Unternehmen, der etablierten Unternehmen
ผลิต ความต้องการที่ลดลงของสินค้าส่งออกสำคัญ
wie Volkswagen.
และปัญหาที่อย่างรากลึกมา
Ich glaube, was wir im Moment erleben, ist ein ganz großer Weckruf, den
มากมายนะ คะ
I believe that what we are experiencing at the moment is a major wake-up call
อย่างไรก็ตามสำนักงานจัดหางานเยอรมนีเชื่อว่า
that management has now sent to the federal government.
แผนการ ใช้จ่ายงบประมาณ ครั้งใหญ่ของรัฐบาลชุดใหม่ก็จะเป็นโอกาสสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะโดยในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรเยอรมนีที่พรรคสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนหรือว่า CDU ของว่าที่นายกรัฐมนตรีฟรีดริช แมร์ซครองเสียงข้างมากได้ลงมติเห็นชอบการผ่อนปรนมาตรการจำกัดการก่อหนี้และจัดตั้งกองทุนวงเงิน 5 แสนล้านยูโรหรือว่า 18 ล้านล้านบาทเพื่อลงทุนปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในระยะเวลา 12 ปีอย่างเช่นการซ่อมสะพานถนนและการส่งเสริมมาตรการแก้ไขปัญหาโลกร้อนค่ะ ญี่ปุ่นนะคะกำลังจะเป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Expo นะคะปี 2025 เขาจะจัดที่โอซาก้าซึ่งล่าสุดนี้ทางการยังคงออกมายืนยันนะคะว่างานนี้จะเป็นไปตามกำหนดการเดิมอย่างแน่นอนคือความไม่มั่นใจเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานนะคะบอกว่าศาลาจัดแสดงผลงานของแต่ละประเทศเขายังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างกันอยู่เลยแต่ว่ารัฐบาลออกมายืนยันนะคะว่าพร้อมที่จะเปิดให้สาธารณชนได้เข้าชมในวันที่ 13 เมษายนนี้ค่ะ โดยงาน World Expo นี้นะคะนี่คืองานจัดแสดงสิ่งประดิษฐ์และก็นวัตกรรมจากนานาประเทศเขาจัดขึ้นทุกๆ 5 ปีค่ะซึ่งปีนี้มีผู้เข้าร่วมงานจาก 158 ประเทศ หนึ่งในไฮไลท์นะคะก็คือการจัดแสดงศาลาของประเทศต่างๆที่นำเสนอวิสัยทัศน์วัฒนธรรมและก็นวัตกรรมภายใต้แนวคิดการออกแบบสังคมแห่งอนาคตเพื่อชีวิตของเรา จุนทาคาชินะรองเลขาธิการสมาคมญี่ปุ่นเปิดเผยค่ะว่าบางประเทศอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการตกแต่งภายในแล้วก็การจัดแสดงแต่เขาคิดว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการเปิดงาน
基本的にはやっぱり外をその工事し続けてる状態っていうのはもう開幕の時にはなくなってると。
World Expo ในวันที่ 13 เมษายนที่จะถึงนี้ สำหรับศาลาของประเทศเจ้าภาพอย่างญี่ปุ่นนะคะ
で、もしかすると。
เขาจัดแสดงบ่อน้ำรีไซเคิลแล้วก็ตุ๊กตา Hello Kitty ที่สวมชุดสีเขียวที่แตกต่างกันออกไปถึง 32 แบบเพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากสาหร่ายค่ะ โดยสถานที่จัดงานในปีนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นโครงสร้าง วงแหวนขนาดใหญ่ที่เขาเรียกว่า Grand Ring ทำจากไม้สูงกว่า 20 เมตร มีพื้นที่มากกว่า 61,000 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ได้รับการยกย่องจาก Guinness World Record ว่านี่คือโครงสร้างไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสถาปนิก โซ ฟูจิโมโตะผู้ออกแบบ Grand Ring บอกว่ารูปทรงของ Grand Ring สื่อถึงความสามัคคีแล้วก็ความหลากหลายในโลกที่ถูกแบ่งแยกนั่นเอง ตอนนี้ก็เตรียมงานกันอย่างขมักเขม้นอยู่นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามั่นใจว่าเปิดงานได้ทัน 13 เมษายนแน่นอนค่ะ สลับไปที่ประเทศอังกฤษนะคะ เรื่องของการประกาศยุบระบบบริการสุขภาพแห่งชาติหรือว่า NHS ของรัฐบาลเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความตกตะลึงให้กับระบบสาธารณสุขทั่วโลก เพราะว่าระบบสาธารณสุขอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบให้กับหลาย ๆ ประเทศก็ว่าได้นะคะ ระบบ NHS คืออะไร แล้วก็รัฐบาลอังกฤษเขามีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มากน้อยแค่ไหน ติดตามกันเลยใน Side Story ค่ะ
บริการสุขภาพแห่งชาติหรือ NHS เป็นคำกว้างๆใช้เรียกระบบบริการสุขภาพที่รัฐบาลเป็นผู้อุดหนุนในสหราชอาณาจักรที่เริ่มก่อตั้งขึ้นนับตั้งแต่ปี 1948 เพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านการรักษาพยาบาลโดยทั้ง 3 ประเทศสหราชอาณาจักรคืออังกฤษ สกอตแลนด์ และเวลส์ มีระบบ NHS ที่แยกออกจากกัน ส่วนในไอร์แลนด์เหนือมี HSC แต่ยังคงเรียกกันในท้องถิ่นว่า NHS หลักการสำคัญที่เป็นพื้นฐานในการสร้างระบบ NHS คือการรักษาพยาบาลฟรีที่ครอบคลุมทุกคนที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักร โดยรัฐบาลเป็นผู้จัดสรรงบประมาณสนับสนุน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมางบประมาณของ NHS ได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดสรรงบประมาณในปี 2023 ถึงปี 2024 พบว่าค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มากถึง 226,000 ล้านปอนด์หรือ 10 ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนถึง 8.1% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP และเคยแตะระดับสูงสุด 10% ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปี 2022 ถึงปี 2023 NHS ของอังกฤษและสกอตแลนด์ พบว่าค่าใช้จ่ายรายหัวอยู่ที่ 3,300 ปอนด์หรือ 145,000 เวลส์มีค่าใช้จ่ายรายหัว 3,600 ปอนด์หรือ 160,000 บาท และ 3,500 ปอนด์หรือ 154,000 บาทนอกจากนี้ NHS ยังเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีการจ้างงานมากที่สุดในโลก โดยในปี 2023 มีบุคลากรประมาณ 1,600,000 คน ขณะที่ในแต่ละวันมีผู้ใช้บริการ NHS ประมาณวันละ 1,300,000 คน
แต่ช่วงนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวยุโรปกันนะคะกับทริปทันโลกโดโลไมท์ค่ะทริปนี้จอยพาเที่ยวเองนะคะเราไป4ประเทศค่ะเช็กเยอรมนีอิตาลีแล้วก็ออสเตรียนะคะจะไปเยือนทุกไฮไลท์ที่ หลายคนบอกว่าต้องไปเห็นกับตาตัวเองโดยเฉพาะที่เทือกเขาโดโลไมท์นะคะหนึ่งในเทือกเขาที่สวยที่สุดในโลกเราจะไปใช้เวลาที่นั่นเต็มๆ2วันนะคะไปชมทุกแลนด์มาร์คทั้งฟากตะวันออกใจกลางโดโลไมท์แล้วก็ฝั่งตะวันตกด้วยทริปนี้บินสายการบินเอมิเรตส์ค่ะที่พักร้านอาหารชั้นนำทั้งหมดอยู่ใน Exclusive Trip 9 วัน 6 คืนของเรานะคะเราเดินทางวันที่ 3 ถึง 11 พฤษภาคมนี้นะคะราคารวมวีซ่าแล้ว 39,900 บาท สนใจสำรองที่นั่งมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 064 298 6996 และ 091 826 6596 หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้ปิดท้ายรายการนะคะ ไปดูดอกซากุระบานที่กรุงโตเกียวกันนะคะ ได้ชมบรรยากาศสวยๆที่นั่นก็บอกว่าท่ามกลางอุณหภูมิไม่เกิน 9 องศาเซลเซียสด้วย เดี๋ยวไปดูภาพนี้กันนะคะ และทั้งหมดนี้คือทันโลก EXPRESS ค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ